เป็นไง ได้อยู่บ่
โอ้ย
ได้บ่
หวานแล้วว่ะ รสหวาน เอ๊ะ ทำอะไรปอบดำ
บ่หวานนะ มันออกนัว
ๆ น็อตหวาน อย่าไปเรียก โอ้ย ทำยังไงนี่ เอาประแจเลื่อนมา เอาประแจเลื่อนเอา กูบอกประแจเลื่อน ประแจเลื่อน
ก็ประแจเลื่อนน่ะนี่
เลื่อนยังไง
นี่ไง
ประแจเลื่อน อันนี้มันเลื่อนประแจ นี่ โอ้ย เอาคีมล็อกไป
ไวโพด
มึงคิดไม่ทันใช่ไหม โพด ครับ เอาผึ้งต้องมีหลักการนะครับ นี่คนศิษย์มีครูนะครับ นี่ สักห้าแถวปลอดภัยนะครับ เด็กๆห้ามทำตามนะครับ ผมผ่านมาเยอะนะครับ ไม่เคยโดนตอด ไม่เคยโดนต่อยนะครับ หวาน ปลอดภัย ต้องผู้เชี่ยวชาญอย่างทีมงานเรานะครับ ผ่านการเอามาเยอะ เพราะว่าเราอยู่บ้านนอกคอกนานะครับ เด็กๆห้ามลอกเลียนแบบเด้อนะครับ ไป พากูไปโรงพยาบาลเนี่ย